สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit T-Rex Pro นะคะ ของคุณ
คุณสิทธิชัย
i'jamez นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ
เรื่อง ร้านผ้าที่แบบนี้ได้ไหม
อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ นี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ
เขาบอกเรื่องของแถมให้
นี่นะคะ
เดียว
ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา นี่เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ
ร้อยค่ะ
ตอนนั้นนี่เครื่องนี้มี
นี่นะคะ
อืม ถ้ามีมาด้วยก็คือแค่นั้นเหมือนกัน
นี่นะคะ โอเค พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ